โหฝั่งนี้ดูชำนาญงาน
ใช่ค่ะ
ดูชำนาญงาน
นี่คือมาจากโรงเรียน ABC นะคะ
หมดเวลา หมดเวลาหมดเวลาผู้ใหญ่จ้ะผู้ใหญ่จ้ะ
ผู้ใหญ่ลุยแล้วมา
อืม
โอ้โหอันนี้เป็นแป้งของส่วนไหนครับอันนี้
อันนี้เหรอคะ
ส่วนตัวค่ะส่วนตัวค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัว สุดยอดเลยเป็นคำตอบที่ผมต้องการมาก
มาเดี๋ยวเราเอานี้ไป
ได้ฮะ เอาแล้วอย่าลืมคะแนนลีลาด้วยนะฮะ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
โชว์ลีลาหน่อย
เดี๋ยวเราโรยเลยแต่ว่าไอ้ตัวนี้ค่ะตัวนมกับอันนี้ค่ะฟักทองเราต้องใส่
โอ้โห โอ้โหลีลาแบบนี้
ไอ้ฟักทอง
หมื่นอีกกี่สิบปีจะเสร็จ
ใส่ไส้เลยเหรอคะ
ขอบคุณนะครับที่หยิบเมื่อกี้คือ
ใช่ค่ะไส้จะได้ติดกว่าด้วยกัน
น้ำตาลไม่ใช่เกลือ ผ่านไปแล้ว5 นาทีครับ
แต่กะทิอันนี้ปรุงให้แล้ว
คุณครับ ทีม power ครับตอนนี้ทีม
ขา
soft เขาวางตะแกรงเตรียมขึ้นแล้วนะฮะ
ได้วางได้เลยค่ะ
วางเตาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วนี่โชว์ลีลาหน่อยลีลาหน่อยลีลาหน่อยครับ
นี่
อุ้ย
โอ้โห
เยิ้มเลย
เดี๋ยวโอ้โหน้ำมัน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเกลี่ยได้เราเกลี่ยได้ค่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อืม
แม่ค้าคนนี้หน้าหวานหวานแต่มือหนักหนัก
เอาไม่ได้
เล่เข้ามาค่ะเล่เข้ามา
เออ
ขนมครกทักษะออนค่ะกินแล้วนอนไป4
เอา
อาทิตย์ค่ะ
นอนโรงพยาบาลเหรอ
นะ
ไม่ได้ถึงกับ
เขาเทลงนี่แล้ว ลงกาแล้วเทลงกาแล้ว อันในส่วนหัวส่วนหางแยกให้ถูกนะครับ
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
โอเค
ไม่ได้
เดี๋ยวอันนี้
น้ำมันเยอะมาก
เราพอแล้วเราไปอันนี้
อ๋ออันนี้ไม่ต้องเนาะ
ใช่ค่ะเต้นจังเลยอ่ะอุ้ยมันต้องเตรียมช้อนนี่หว่า
เฮ้ย ถ้าเป็นสูตรชาววังก็จะสะบัดเยอะๆเลยป่ะให้มัน
ค่ะ
อย่างนี้เหรอคะ
อ๋อได้ค่ะ
นี
เดี๋ยวเอาทิชชู่ไป่ด้วย
ลีลาลีลาดี
ใส่น้ำมันเลยนะยายนะ
ได้ค่ะแม่ค่ะ
โอ้โห นี่มืออาชีพชัดๆครับยังไงครับ
ซึ่งในส่วนของแป้งเรานะคะ ถ้าพังแล้วพังเลยนะคะเพราะถ้าพังเท่านี้
ดีแล้วที่เราใส่ไปให้
<laughs> ใช่ไหม
อ๋อนั่นคือฝ่าเหรอฮะอ๋อจะเห็นยีชีเป็นงูก็กัดไปแล้ว
โอ้โห
ขอบคุณที่พูดค่ะสวยสวย
โอ้ ค่อยๆละเลียด
เดี๋ยวสิ่งที่ทำก็คืออ๋อ
คุณปี ใส่ตามเอาเผือกใส่ตามได้ไหมคะ
เราใส่ แป้งทิ้งไว้สัก
ค่อยๆนะคะค่อยๆนะคะ
แป๊บนึงพอขอบมันกรอบเติมกะทิ
เมนูนี้ผมรู้สึกผมค
แล้วก็ปิดโอเค่
อยไว้ใจหน่อย
งั้นเดี๋ยวทำพูดผิดจำ
ว่ากินได้
ว่าไม่ได้อันตราย
อันนี้ไว้นะ
ไม่
มาก
แม่จำอันนี้ไว้นะ
อันตรายเกินไปเหมือน
อะไรจ๊ะ
โอเค
เมื่อกี้ฮะ
อันนี้เตาร้อนแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราทำเราต้องใส่กะทิไปก่อน
มันเตาร้อนเร็วมาก
โอเค
ใส่กะทิไปก่อนแล้วค่อยแป้งตาม
รอให้กะทิมันเกรียมๆก่อน
ใช่แล้วค่อยใช่
ไม่เสร็จแล้วก็โรยผักชีแล้ว
แล้วก็ผักชีถูกต้อง
ค่อยแป้งตาม
ผ่านไปแล้ว 10
ใช่
สุดท้าย
นาทีนะครับเหลืออีก20 นาทีสุดท้าย
เอาแม่เทได้เลยค่ะ
พอแล้ว
นมครกที่ผมชอบนะฮะรสชาติต้องแบบนัวๆหน้าเยิ้มๆเค็มๆหวานๆนิดๆมันๆ
เอาให้แบบจำได้ว่าอันไหนก่อน
สิ่งที่คุณพูดอยู่ไม่มีที่ร้านเราค่ะไม่มีที่ร้านเราค่ะ
กะทิแบบ ไม่มีสักอย่าง ไม่มีสักอย่าง ไม่มีสักอย่าง
อุ้ยเยอะไปเหรอออกออก
มิติใหม่ค่ะ
ผมพร้อมเลย ผมพร้อม เอาลงก่อน
เออ
ถือว่าซ้อมเตาถือว่าซ้อมเตานี่เตาครั้งแรกไม่เป็นไรเราซ้อมได้
อุ้ยเนี่ย นี่ว่ารอบแรกได้เลยเครื่อง
เราซ้อมได้รอบแรก
บ้านเรา
ระวังนะฮะ
แต่เราจะแคะไม่ได้ไงยาย
ระวังระวังฝึกแค่ก่อน
ก็ไม่ไหม้นะ
นมโกก
แต่ไม่ใส่ด้วยได้
ได้อยู่ได้อยู่หอมอยู่
ป้าเขาจริงจังเรื่องชัยชนะ
หอมอยู่
เฮ้ยบางอันก็ได้อยู่นะ
ใช่อันนี้ได้อันนี้ได้
วาย
ก็ได้อยู่
แต่ต้องโรย
อันนี้ได้
เอาจาน
ผักชี
โอ้ยกลิ่น
มาหน่อย
โรยผักชีก่อน
จานมา
โอเคค่ะแม่
โอ้โหแม่ชมสุดยอดมากแม่ชมสู้ไฟมาก
ได้
เก่งมาก
ได้นะ
ทิ้งจ้ะทิ้ง
ทิ้งก่อนทิ้งก่อนเคลียร์เตาเคลียร์เตา อ่า นี่เนี่ย
อุ้ยอันนี้น่าตัด
เริ่ม
เดี๋ยวนะ
เข้าที่เข้าทางแล้ว
น้ำตาลมันยังไม่ละลาย เดี๋ยวเราขอคนอีกหน่อย
ค่ะได้ค่ะคุณ
เอา
คุณแอฟต้องเร็วกว่านั้นหน่อยอาจจะได้เท่ากันจะได้ งั้นเราต้องจำว่าเราต้องแคะอันนั้นก่อน
เอาเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วโอ้โหลีลาดีลีลาดี
ทูนหัวของบ่าวทูนหัวของบ่าว
โอ้โห
เลิศ
เสียงปรบมือคือกำลังใจ โอเค
พี่ก้อยใส่ในนี้ใส่ในนี้คุณทัศออน
อย่างละสองไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราแกะในนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาเรียงอย่าลืมนะเราต้องใส่อันนี้ด้วยเนาะ อุ้ยตายแล้วเหมือนเด็กเล่นขายของมากเลยดูสภาพ
ได้ยังใส่ไปยังวะ
ผมว่าใส่แล้วนะ
อ๋อมันไหลมาจากอันนู้นค่ะ
ใช่อ๋อโอเค
ใช่มันตกแดด
ผมว่าได้แล้วนะครับ
แน่น
โอ้โห
แน่นได้ไงคะ
เป็นขนมครกที่หน้าแน่นมากครับส่วนนี้หน้าแน่นจริงมองไกลๆนึกว่าข้าวผัดปูอ้าวเฮ้ยโอ้โหห้องนี้
เอาได้แอบได้
ว่ายาย
ดูดีมากสวยมากได้ยายได้อยู่
ไปค่ะของเราเล็ก
โอ้
มันเป็น signature ของทางร้านค่ะ
ครับ กรอบๆแค่แบบนี้อร่อยแน่นอน
มา
ขนมครกต้องแคะ ดู บอกเลยว่าแป้งไม่เยอะเน้นไส้ เน้นไส้ประโคมเข้าไปอันนี้ประโคม
อุ้ยได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว
ผมลุ้นตัวโกงเลย
10
9
เรากัดอันนี้ขึ้นมา
8 7 6
แต่แป้งมันไม่
5
ไฟมันร้อนหรือว่า
4 3 2 1หมดเวลาครับ
ไฟมันแรงจนไหม้ไงถ้าไฟมัน
อันนี้ปรับ